วันนี้ตั้งใจมาถ่ายร้านแกงป่าให้เพื่อนๆดูเลยนะฮะกระทะร้อนว่าเด็ดขนาดไหนเครื่องแกงที่เขาป้ายในกระทะร้านนี้ที่อยู่ที่โพธารามเนี่ยขายในตลาดนัดเนี่ยเป็นยังไงแล้วพริกเทแบบนี้เลยนะฮะร้านนี้เด็ดแล้วคนมารีวิวเยอะมากๆผมไม่พลาดต้องมาดูนี่ฮะคืออยู่ใกล้ๆคือหอมมากๆเครื่องแกงแล้วก็ฉุนด้วยนะครับมาตอนบ่ายสามครึ่งคิวปาไปที่สี่สิบกว่าแล้วนะฮะคนแน่นมากๆต้องบอกแบบนี้แต่เราก็อดทนรอนะครับดูขั้นตอนเล็กๆน้อยๆก่อนวันนี้ผมสั่งเป็นปลากายหนึ่งแล้วก็เป็นหัวนะครับกับเนื้อพุงไม่มีแล้วต้องโทรสั่งอย่างเดียวนะครับไม่โทรไม่ได้ทานนะฮะบอกแบบนี้เลยนี่ครับปลากายใส่แบบนี้เลยและราคาก็ไม่ได้แพงนี่วัตถุดิบของเขาประมาณนี้นี่ครับของผมนะครับทั้งหัวดูเป็นยังไงบ้างหน้าตาน่ารับประทานแต่อร่อยนะครับซื้อมาทานที่บ้านได้เป็นกระปุกแบบนี้เลยขอบคุณครับผม